มันอยากมืดเด้อพี่น้องค่ะ
ข้าจับหลานพี่น้อง มาเลยพายเรือได้บ่เต็มที่เลย เข้าใจอยู่
ว้าว ความสุขเด้อพี่น้อง ความสุข อันนี้บ่ได้ใส่ปูใส่หญ้าหาปูหาปลาให้เด้อพี่น้อง เพิ่นหาอยากให้ลูกให้เต้าเมือไว้กิน ลูกเต้าบ่ได้มีเจตนาสิมาใส่ปูใส่หญ้าเด้อพี่น้อง ให้เข้าใจเด้อ อย่าดราม่าเด้อค่ะ แต่ว่าทำไมไม่หาปลากินเอง ก็บ่าวเพชรว่านแหบ่เป็น เฮาก็บอกตรงๆ เนาะ บอกเอฟซี เพิ่นว่าย่านว่าอันใส่ปูใส่หญ้า เออ หาให้กิน เฮาก็เว้าบอกเพิ่นไปก่อน ผู้บ่เข้าใจหั้นนะ ผู้เพิ่นบ่เข้าใจ บอกแบบนี้เด้อพี่น้อง <laughs> นั่งเป็นท่านผู้ชม <laughs> สบายเลยทีนี้นะ สบายเลยพี่น้อง ปูมัดเชือกใส่แอวไหม มัดเชือกอัน เชือกหยังก็เคิ้นหยังก็เชือกเรือนะ เออ มัดเชือกเรือใส่แอวพี่น้องค่ะ อ้าว ไปสามก้อนเถา เออ สามก้อนเถา สี่ก้อนเถา นั่งอยู่นี่ ห้าก้อนเถาอยู่เทิงๆ